ท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพกับผมนายภูมิพัฒน์ พชรทรัพย์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร จังหวัดนครพนมเขตหนึ่ง กับผมขออภิปราย ญัตติด่วนเรื่องขอให้สภาผู้แทนราษฎร ร่วมกันให้ข้อเสนอแนะแก่รัฐบาล เพื่อกำหนดแนวทางแก้ไขปัญหาความรุนแรง ในโรงเรียนอย่างเป็นรูปธรรม ซึ่งเป็นญัตติที่ดีมาก ที่รัฐบาลและทุกฝ่าย ต้องให้ความร่วมมือ และเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นมานานมาก แต่เป็น แต่ก็เป็นข่าวทุกวัน ถึงความรุนแรงของนักเรียน ทั้งในโรงเรียนและนอกโรงเรียน และเราเป็นผู้ใหญ่ซึ่ง ต้องมีความรับผิดชอบต่อเด็ก จะโยนความผิดให้แก่เด็กนักเรียนฝ่ายเดียวไม่ได้ เพราะต่อไปจะมีความรุนแรงมากยิ่งยิ่งขึ้น ทั้งในโรงเรียนและสถานที่ต่างๆ ตามที่ปรากฏเป็นข่าวทุกวันในทีวีและสื่อต่างๆ ปัจจุบันมีนักเรียนเยาวชนอายุสิบปีขึ้นไป มั่วสุมทำผิดกฎหมายไม่ไปโรงเรียน ไปเสพยาเสพติดยาบ้ากัญชา น้ำกระท่อมผสมยาแก้ไอ ไปทำร้ายร่างกายข่มขืนยกพวกไปฟัน ยิงกันตาย ชาวบ้านถูกลูกหลงบาดเจ็บสาหัสเสียชีวิตมากขึ้นเรื่อยๆไม่เว้นแม้กระทั่งในงานประเพณีวัฒนธรรม หน้าเวทีการแสดง เด็กสิบสี่ปีใช้มีดไล่ฟันกันบาดเจ็บสาหัส ประชาชนโดนลูกหลง เป็นที่เกิดขึ้นทุกวันทั้งที่เป็นข่าว และไม่เป็นข่าว และสำคัญที่ที่สุดถูกผู้ใหญ่หรือผู้อำนวยการโรงเรียน สั่งให้ปิดข่าวห้ามให้ให้ข่าวแก่สื่อมวลชน ในความรับผิดชอบ ในเรื่องที่เกิดความรุนแรงในเด็กนักเรียนและเยาวชน ซึ่งเป็นความรับผิดชอบของรัฐบาลกระทรวงศึกษาธิการและทุกหน่วยงาน ตลอดจนพี่น้องประชาชนและผู้ปกครอง จะละเลยไม่ได้ ทุกคนต้องช่วยกันดูแล ลูกหลานอย่างใกล้ชิด ต้องพัฒนาคนไปพร้อมกับการพัฒนาด้านอื่นๆนอกจากนั้น ตามที่เป็นข่าวจากที่นักเรียนแทงคอเพื่อนตาย คุณครูอาจารย์ได้ให้สัมภาษณ์ออกทีวี โดยโยนความผิดให้นักเรียนฝ่ายเดียว คนเดียวซึ่งเป็นเรื่องไม่ถูกต้อง กล่าวให้ร้ายแก่นักเรียนที่แทงเพื่อนตาย ว่าเป็นเด็กพิเศษ ทางโรงเรียนได้สุ่มตรวจทุกวันไม่มีนักเรียนพกมีดมาโรงเรียน ผมกับผมขอเสนอผ่านท่านประธานไปยังกระทรวงศึกษาธิการ ได้ศึกษาแนวทางการแก้ไขปัญหาของนักเรียน ทำร้ายร่างกายหรือแทงกันตายซึ่งมีความ รุนแรงมากขึ้นเรื่อยๆ และมีมานานหลายสิบปี ก็เป็นข่าวบ่อยๆออกในทีวี ถ้าทางกระทรวงศึกษาธิการและรัฐบาลไม่เร่งปราบ ไม่แก้ไข ก็จะเกิดความรุนแรงเช่นนี้เป็นประจำอย่างเช่นบ่ายวันนี้นะครับท่านประธาน มีข่าวที่ แพร่ในสื่อมวลชนในสื่อออนไลน์ เด็กนักเรียนประถมโรงเรียนแห่งหนึ่ง เป็นเด็กนักเรียนป สี่ อายุสิบปี กลุ่มหนึ่ง ทำลายข้าวของและเผาโรงเรียน ข้าวของโรงเรียนเสียหายมากคอมพิวเตอร์โดนตัดสาย เอาค้อนทุบจอคอมพิวเตอร์แตก เครื่องปริ้นก็เอากาวเทใส่เสียหาย รวมทั้งโต๊ะครูสมุดหนังสือโดนเผา แต่ประเด็นคือผู้ อำนวยการโรงเรียนห้ามครูพูด ห้ามเผยแพร่รูปภาพ ห้ามให้ข่าว โดยบอกว่าเด็กแค่เล่นกันเป็นเรื่องปกติ ไม่มีการลงโทษเด็ก กลุ่มเด็กๆยิ่งได้ใจไปคุยโอ้อวด ไม่มีใครทำอะไรพวกเขาได้ นั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นในปัจจุบันและเกิดขึ้น หลายครั้ง จึงฝากท่านประธานไปถึงรัฐบาล ต้องมีการพัฒนาทุกด้านให้ทั่วถึงเสมอภาคลดความเหลื่อมล้ำ เพราะปัจจุบัน หลายครอบครัวมีปัญหาทางเศรษฐกิจ มีหนี้สินรายได้น้อย ว่างงานตกงานหาเช้ากินค่ำ รายได้ไม่พอค่าใช้จ่าย มีปัญหาขัดแย้งในครอบครัว คุณพ่อคุณแม่หย่าร้าง ฝากลูกหลานไว้กับปู่ย่าตายาย หรือทอดทิ้งให้คนอื่นเลี้ยงดูลูกหลานแทน ลูกหลานขาดความอบอุ่นมีปัญหาทั้งที่บ้าน ในโรงเรียนและในสังคม ไม่มีที่ปรึกษาไม่มีผู้ดูแล อบรมชี้แนะแนวทางที่ดีให้เด็ก ถูกเพื่อนๆนักเรียนด้วยกันชักชวนไปมั่วสุมทำผิดกฎหมายเสพยาเสพติดยาบ้ากัญชา น้ำกระท่อมผสมยาแก้ไอทำให้สมองเสื่อมเสียสติไม่ไปเรียนหนังสือ รัฐบาลและทุกหน่วยงาน โรงเรียนสถาบันการศึกษาต้องมีมาตรการการบริหารจัดการ ที่ต้องใส่ใจดูแลลูกหลานในโรงเรียนในหมู่บ้านในชุมชน คุณแม่ผู้ปกครองและ พี่น้องประชาชนของเราก็ต้องช่วยกันดูแลเพราะอยู่ อย่างใกล้ชิด เราจะไปโทษ คุณครูอาจารย์หรือหน่วยงานราชการเขาก็ไม่ได้ และโดยเฉพาะคุณพ่อคุณแม่ต้องถือเป็นหน้าที่สำคัญมากกว่า ในการทำมาหากินหารายได้ ซึ่งเป็นเรื่องที่ทำได้ยากสำหรับพี่น้องแรงงานคนรายได้น้อยที่จะมีเวลาดูแลลูกหลาน ที่จะ ต้องอบรมสั่งสอน โรงเรียนและในชุมชน ต้องคัดเลือกนักเรียนเยาวชน ที่มีจุดอ่อนแต่ละด้าน ให้มีการอบรมเช่นในบางประเทศเขานำนักเรียนที่มีจุดอ่อนมีปัญหาในแต่ละกลุ่มแต่ละด้าน เข้ารับการอบรมเจ็ดวันแปดวัน มีอาจารย์ผู้บริหารผู้นำแบบอย่างที่ดี ในแต่ละด้านมาบรรยายถึงประสบการณ์จริง ที่ทำให้ประสบความสำเร็จจริงมาแล้ว นักเรียนถึงจะเชื่อถือมีแรงบันดาลใจจะต่อสู้อดทนแบบมีความหวังเพราะมีตัวอย่างผู้นำที่ดีกราบขอบพระคุณครับ